คลิปนี้เราจะชวนทุกคนมาปลูกขึ้นฉ่ายไว้กินนะคะ เราจะปลูกไว้ในกล่องโฟมค่ะ ปลูกแบบนี้ง่ายดีนะคะ ดูแลง่ายด้วยค่ะ พ่อวาลุยสวนสวัสดีค่ะ เมล็ดขึ้นฉ่ายที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแบบซองหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เราก็เตรียมดินใส่กล่องโฟม หรือว่าจะเป็นภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะปลูกค่ะ ดินที่เราใช้ก็เป็นดินถุงนะคะพอเตรียมดินเสร็จเราก็เอาเมล็ดขึ้นฉ่ายมาหว่านเลยนะคะ หว่านให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็ไม่ให้แน่นจนเกินไปค่ะ หว่านเสร็จเราก็เอาฟางข้าวมาคลุมหน้าดินเอาไว้นะคะ เป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดินค่ะ การปลูกแบบนี้ก็จะดูแลง่ายนะคะ พวกวัชพืชเราก็กำจัดง่ายด้วยค่ะ เราก็รดน้ำเช้าเย็นแค่เจ็ดวันก็เริ่มงอกแล้วนะคะ แต่ในคลิปเนี่ยเก้าวันแล้วค่ะ ตอนที่ครบเจ็ดวันเราไม่มีเวลาทำคลิปนะคะทุกคน และนี่ก็คือขึ้นฉ่ายสิบสองวันค่ะ สูงเลยฟางข้าวขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนอีกกล่องนึงนะคะ กล่องโฟมอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นผักชีค่ะ